รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ สาม ข้อมูลประวัติส่วนตัว ดิฉัน นางสาวปริตาหอมดวงศรี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี จบการศึกษา ปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่าลำบิด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน งานที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ได้รับมอบหมายให้จดรายงานการประชุม บันทึกวันลาของข้าราชการ รายงานการอบรมของคณะครู จัดกิจกรรมวันไหว้ครู โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ วันวิทยาศาสตร์ และโครงงานวิทยาศาสตร์ วันเด็ก วันคริสต์มาส และวันปีใหม่ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ทำให้การจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสที่ผ่านมา ทางโรงเรียนบ้านท่าลำบิดได้มีการจัดในรูปแบบออนไลน์ ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก และประชาสัมพันธ์ผ่านไลน์กลุ่มและแฟนเพจของโรงเรียนบ้านท่าลำบิด โดยกิจกรรมที่จัดได้แก่ หนึ่ง เล่าประวัติวันคริสต์มาส สอง ตอบปัญหาวันคริสต์มาส สาม ประกวดการ์ดวันคริสต์มาส สี่ แดนซ์คริสต์มาส ห้า เขียนเรื่องจากภาพ นอกจากนี้กิจกรรมวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้มีการจัดในรูปแบบออนไลน์เช่นเดียวกัน โดยกิจกรรมที่จัดได้แก่ อาชีพที่หนูใฝ่ฝัน ฟังประสบการณ์จากรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จ ตอบปัญหาพาเพลิน สอยดาวรับรางวัล เขียนเรียงความ และการ์ดวันเด็ก ผลงานวิจัยในชั้นเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครู Miw ค่ะ
ครูเปียค่ะ
ครูยาค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะครูเปียครูยา
เราจะพาเด็กๆไปทำการทดลองกันนะคะ
เป็นการทดลองเกี่ยวกับอะไรนะ
อะไร
อะไรนะ
เอ๊ะสงสัยกันแล้วใช่ไหม
สงสัยกันละสิ
ถ้านักเรียนอยากรู้แล้ว
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ย
การทดลองวันนี้
คือ ผักบุ้งหันษา
ถ้าพร้อมกันแล้ว
เราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลย ไปกันเลย
อุปกรณ์ หนึ่ง เมล็ดผักบุ้ง สอง ดิน สาม กระถาง สี่ บัวรดน้ำ วิธีการทดลอง ให้นักเรียนนำเมล็ดผักบุ้งไปปลูกแยกเป็นสองกระถาง กระถางที่หนึ่ง ไม่ให้โดนแสงแดด กระถางที่สอง ให้โดนแสงแดดได้ หลังจากนั้นให้นักเรียนสังเกตและบันทึกผลลงในแบบบันทึกที่ครูเตรียมไว้ให้
ครูเปียครูยาคะ
ค่ะ
ตอนที่เราได้มอบหมายงานให้เด็กๆตอนช่วงปิดภาคเรียนนะคะ
ค่ะ
ครูหมิวสังเกตว่าเด็กๆชั้นป สาม ไม่ค่อยส่งงานกันเลยค่ะ
ปสองเป็นไงคะส่งไหมคะ
ปสองมีส่วนน้อยมากเลยค่ะที่ส่งงาน
ปหนึ่งก็มีส่งบ้างไม่ส่งบ้าง
เอ่อทีนี้เราลองมาหาสาเหตุกันไหมคะว่าทำไมเด็กๆถึงไม่ยอมส่งงานกันค่ะ
อืมงั้นเรามาลองสำรวจในรูปแบบของงานวิจัยกันดีไหมคะเห็นว่าไงคะ
ก็ดีนะคะครูหมิวว่าไงคะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะ เราจะได้นำแบบผลที่ได้ ไปแก้ไขแล้วก็พัฒนาผู้เรียนในภาคเรียนต่อๆไปให้เด็กๆเนี่ยมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็ส่งงานกันครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็โอเคนะคะ โอเคค่ะ
จากนั้นคณะครูได้ร่วมกันสำรวจในรูปแบบของงานวิจัย เรื่องการสำรวจพฤติกรรมการส่งงานของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านท่าลำบิด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลงานที่ประสบความสำเร็จและประทับใจ นักเรียนมีความสุขผ่านการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ ผ่านกิจกรรม ผ้ามัดย้อม เปลี่ยนเสื้อตัวเก่าให้เป็นเสื้อตัวใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิม นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจและประทับใจในผลงานของตนเอง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีก เช่น ขนมจีนสามสี แหนมเห็ด และเจลล้างมือจากสมุนไพร ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย มีความประพฤติปฏิบัติตามข้อปฏิบัติทางวินัย แต่งกายถูกต้องตามระเบียบวินัย ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน สอง คุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี มีความเสียสละ มีน้ำใจ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของครูที่ดี ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนเองและองค์กร สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการใช้จ่ายที่ประหยัด รู้จักประมาณตน ในการใช้จ่ายอดออม มีการออมทรัพย์อยู่เป็นประจำ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สอนบูรณาการ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ เข้าสอนตรงต่อเวลา ช่วยเหลือส่งเสริมให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ ตามศักยภาพ ความสนใจ และความตั้งใจ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ เห็นความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ มีจิตสำนึกความรับผิดชอบ ต่อผู้เรียนและวิชาชีพครู เช่น การจัดกิจกรรมการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน รับผิดชอบในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม วิชาบูรณาการ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กิจกรรมวิถีพุทธ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก กิจกรรมถอดบทเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก กิจกรรมทักษะชีวิต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก กิจกรรมเกษตรศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กิจกรรมแนะแนว ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม รวมทั้งสิ้น สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด การออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมกระบวนการคิด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในภาคเรียนที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านท่าลำบิดจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนทั้งรูปแบบ on hand และ onsite ในช่วงท้ายเทอม โดยในช่วงที่จัดการเรียนการสอนรูปแบบ on hand ได้มีการเลือกใช้สื่อออนไลน์ และใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ เช่น คลิปวิดีโอ เฟซบุ๊ก ไลน์ ยูทูบ แคนวา ในส่วนของการวัดและประเมินผล ได้ใช้วิธีการวัดผลที่หลากหลาย รวมถึงการนำแบบทดสอบออนไลน์มาใช้ เช่น Quiz Wordwall Live Worksheet และ Zipgrade สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ครูได้ใช้กลุ่มไลน์ในการติดต่อสื่อสารกับผู้เรียนและผู้ปกครอง การอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน พูดคุยและให้คำแนะนำแก่ผู้เรียนในการปฏิบัติตัวทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน การทำข้อตกลงและข้อปฏิบัติร่วมกันในชั้นเรียน สาม การพัฒนาตนเอง ได้เข้าร่วมการพัฒนาสื่อในรูปแบบของคลิปวิดีโอ เข้าร่วมการอบรมแอปพลิเคชัน โอ บี เอ ซี Content Center และเข้าร่วมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ยุคปกติใหม่ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้ยังได้มีการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจาก YouTube เพื่อนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ คณะครูโรงเรียนบ้านท่าลำบิด ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันอยู่เสมอ ทั้งครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ สี่ การทำงานเป็นทีม สามารถปฏิบัติตนในการทำงานเป็นทีมให้สำเร็จเพื่อเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาสถานศึกษา มีการแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจนเพื่อให้งานบรรลุตามวัตถุประสงค์ เน้นการทำงานที่ช่วยเหลือกันมากกว่าการสั่งการ มีชั่วโมงพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เข้าร่วมการอบรม และนำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาต่อยอดขยายผลให้กับทีม ใช้ระบบการทำงานแบบพี่ดูแลน้อง ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของสถานศึกษา มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน